สวัสดีครับ ผมชื่อนายธีรพัฒน์กิติวัฒนากุลม.4/6 เลขที่ 14 วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องหลักธรรมอริยสัจ 4 ครับ อริยสัจ 4 คือความจริงอันประเสริฐ 4 ประการ เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าที่สรุปไว้ในอริยสัจทั้งหมด 4 พระองค์ได้แก่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคทุกข์คือความไม่สบายกายไม่สบายใจ ความทุกข์นี้ถึงแม้ว่าจะขจัดไปได้ แต่ก็สามารถเกิดขึ้นใหม่ได้ ดังนั้นเราจึงไม่ประมาทและพร้อมเผชิญกับความทุกข์ได้ทุกเมื่อ ความทุกข์ที่ควรรู้นั้นมีมากมาย เช่น หลักธรรมขันธ์ห้า ขันธ์ห้าเป็นการแสดงขององค์ประกอบของชีวิตว่ามีอะไรบ้าง ในนามธรรมแบ่งออกเป็น5ส่วน มีเรียกว่าเบญจขันธ์ 1ก็คือรูปขันธ์ 2เวทนาขันธ์ 3สัญญาขันธ์ 4สังขารขันธ์ 5วิญญาณขันธ์ สมุทัยเป็นความจริงที่ว่าด้วยเหตุแห่งทุกข์หรือต้นตอของความทุกข์ทั้งหมด สมุทัยเป็นธรรมที่ควรละเพราะอาจจะทำให้เกิดโทษกับตนเองและผู้อื่นในอนาคตได้ เช่นดังหลักธรรมต่อไปนี้ก็คือหลักกรรมเป็นการกระทำที่ประกอบไปด้วยการเจตนาและจงใจ หลักกรรมนั้นอาจสร้างไปเกิดอีกความเชื่อหนึ่งก็คือกฎแห่งกรรม กฎแห่งกรรมในความเชื่อของชาวพระพุทธศาสนา คือทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วทำอย่างไรก็ได้อย่างนั้น อีกอย่างหนึ่งต่อจากหลักกรรมก็คือวิตก3วิตกคือการคิดการใคร่ครวญเกี่ยวกับจิต มีการคิดอยู่2แบบก็คือกุศลวิตกคือความคิดที่ดีงามและอกุศลวิตกคือความคิดที่ไม่ดี นิโรธหมายถึงธรรมที่ควรบรรลุ นิโรธคือความจริงที่ว่าด้วยความทุกข์ เมื่อเกิดความทุกข์จากสาเหตุใดก็ตาม ถ้าเราดับเสียไปความทุกข์นั้นก็จะจางหายไป ดังนั้นนิโรธจึงเป็นหลักธรรมที่ควรบรรลุ เช่นเดียวกับหลักธรรมภาวนา4มีทั้งหมด4ประการก็คือกายภาวนา ศีลภาวนา จิตภาวนา ปัญญาภาวนา มรรคคือความจริงที่ว่าด้วยทางแห่งความดับทุกข์ ถ้าใครปฏิบัติตามก็จะลดความทุกข์ได้ ทั้งหมดแล้วก็ปัญหาทั้งหมด ดังนั้นจึงเป็นธรรมที่ควรเจริญเช่นเดียวกับหลักธรรม พระสัทธรรม คือธรรมอันดีงาม ธรรมที่เป็นสัจธรรมที่มีทั้งหมด3ประการได้แก่ปริยัติธรรม ปฏิบัติธรรม สัทธธรรม ปฏิเวธธรรม ปัญญาวุฒิธรรม คือธรรมที่พาไปสู่ความเจริญมี4ประการก็คือคบหาบัณฑิต เอาใจใส่การเรียน ให้เหตุผลไตร่ตรอง แล้วก็ปฏิบัติตามคลองธรรมพระพุทธศาสนา พละ5ก็คือพละกำลังที่ยึดถือการปฏิบัติธรรมในการดำเนินชีวิต มีศรัทธา วิริยะ สติ สมาธิ ปัญญา อุบาสกธรรม5คือหลักธรรมประจำใจของผู้นับถือศาสนา ก็คือมีศรัทธา รักษาศีล ไม่เชื่อเรื่องโชคลาง แล้วก็ไม่แสวงหาบุญนอก และทำนุบำรุงศาสนาอยู่เสมอ แล้วก็สุดท้ายก็คือมงคล คือธรรมซึ่งนำมาความสุข ขอบคุณครับ